สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสกายครับ รับบทเป็นมาวินครับ
ผมเชนและผมเป็นเปอร์ครับ
ทั้งสองคนมาจากซีรีส์เรื่อง
Love Sick 2024
LoveSick 2024 ครับ
เป็นไงบ้างคะการที่เราได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้
ครับ ตอนแรกก็ไม่คิดครับว่าจะได้เล่นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ในตำนานครับ
เออ
เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ซีซีรีส์วายเรื่องแรกในประเทศไทยอะครับก็เลยแบบ รู้สึกกดดันนิดหน่อย แต่พอมาเจอพี่ชีวินแบบ พี่ชีวินช่วยแนะนำและมีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆมาแนะนำผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ
แล้วเราล่ะ
ก็ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มาอยู่จุดนี้
เออ
ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ทางผม แต่ว่าก็ลองดูแล้วก็ชื่นชอบแบบก็ถือว่าโอเค แรกๆอาจจะมีเกรงๆตึงๆบ้างแต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นตัวเองมากขึ้นครับ
อ่า ตอนนี้ก็เป็นตัวเองมากขึ้น
ครับ
โอเคอ่ะแล้วทำงานกับพี่ชีวินเป็นไงบ้างพี่ชีวินดุไหม
ไม่ดุเลยครับ สนุกมากๆครับ
สนุกมาก
ครับ
ไม่ดุเลยครับ
พี่ชีวินใจดีครับ
ๆเออ เขาไม่ได้ดุเราใช่ไหม
อันนี้คือเขาไม่ได้แบบบอกบอกไอ้สคริปต์ใช่ไหม
เอ๊ะเขาไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมว่า เอ้ย ต้องบอกว่าฉันไม่ดุนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เอ้ยเอ๊ยยังไงนะ โอเค อ่าอ่ะค่ะ แล้วเราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ไม่
ไม่
ไม่เคย
เคยเจอกัน
เคย
เลยครับ
เลยแล้วมันเรื่องนี้เรื่องแรก
เพิ่งเพิ่งมาเจอเรื่องนี้เรื่องแรก
อ่าลอง first impression แต่ละคน
ผม ผมไม่คิดครับว่ามันจะได้มาเล่นคู่ผมตั้งแต่ตอนแรกเลย
ไม่ถาม
เขาเขายังไม่บอกครับเขาแค่
อ๋อเขาไม่บอกใช่ไหม
ตอนนั้นให้ไปพัทยาแล้ว แบบเขาเหมือนเขาแกล้งพวกผมอะให้ผมมานอนกับมัน แต่ยังไม่บอกนะว่าเล่นคู่กันก็แค่นั้นเลยครับ
พัทยาทำอะไรอ่ะ
พอไป
เหมือนไปแบบทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
อ๋อ เป็นอะไรพฤติกรรม
ไปไปยกกลุ่มครับ ไปยกกลุ่มใช่ใช่
ใช่เป็นละลายพฤติกรรม
อ่า อารมณ์เหมือนออฟฟิศ
เมื่อกี้เราเข้าไปดูแบบ น้ำจิ้มการแสดงของเราแล้ว เราคิดว่าเป็นยังไงบ้างแบบเข้าคู่กันครั้งแรก
ก็ ถ้าอาจ
ไม่หัวคืออะไรอ่ะลูก
อาจจะดีครับ
ผมว่า
แต่ไม่ได้ดีมากๆเพราะว่า
ผมว่าน่าจะต้องมีฝึกอีกเยอะครับ
มันเป็นคิวแรกแล้วก็ผมทำตัวไม่ถูกแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้สนิทแบบเท่าเหมือนตอนนี้
อ่า
แบบครั้งแรกในชีวิตเลยอะ
เรียกว่าใน
ครั้งนั้น วันแรกในชีวิต
EP ต่อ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 ไปเดี๋ยวจนจบเนี่ย การแสดงของเราจะพัฒนาขึ้นไปอีก
ก็
ต้องให้แฟนๆติดตาม
ใช่ครับก็ก็ฝากติดตามพวกผมด้วยนะ
ผมจะ
จะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ผมจะทำให้เต็มที่แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ผมครับ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
เราเราชอบฉากไหนมากที่สุดแบบการที่เราแบบได้เล่นด้วยกันมา
spoil มันจะเป็น spoil ดิพี่
เอา EP EP
ที่ผ่านมาแบบในในโรงที่เราดูกันเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะในวันนี้เลยดีกว่าแค่วันนี้ที่เราเห็น เออ
อ่ะดูไหมเอ่ย
ผมว่าผมชอบฉากกินแตงโมครับ
กินแตงโม เอ๊ะมันในข้างในเราก็กินแตงโมอย่างเดียวเลยนะ เชื่อแล้วว่าชอบจริง
ครับเหมือนกันเลยครับเพราะกินแตงโมเพราะว่าไอ้ที่มันถามบอกว่านี่แตงโมเหรอคือมันไม่รู้จริงๆอะพี่
อันอันนั้นแบบไม่ไม่ได้มีในบท อันนั้นของจริง
มันไม่รู้จริงๆพี่
ผมไม่รู้จริง
ว่ามันเป็นแตงโม
ๆ อ๋อ
แตงโม สีเหลือง
ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
เราไม่เคยเห็นใช่ไหม
เราลองชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็คือแตงโมเลย
ก็คือแตงโมใช่เพราะมันคือแตงโมไง
ใช่
ครับ
วัดโทอ่ะแล้ววันนี้เป็นไงบ้างแฟนๆออกมาดูเราแบบเยอะมากเลยให้กำลัง
ครับก็มีความสุขครับที่แบบเพิ่งเป็น first step ของผมพวกผมก็แต่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็ดีใจมาก
ก็อันนี้เป็นก้าวแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนิดนึงครับ ที่มีแฟนคลับมาชม First Step ของพวกเรา อาจจะมี 92 93 ก็ว่าไปครับ
ๆอี
ก็ไม่รู้เหมือนเอออ่ะเราด้วยความที่แบบว่า ถึงถึงที่พี่แฟน แรงแรงแรงโอเคอะงั้นถามหน่อยว่าด้วยความที่แต่ละคนเนี่ยมันมีคู่ใช่ป่ะแล้วคู่เราอ่ะ
ใช่
จุดเด่นของคู่เราคืออะไรที่แฟนๆจะต้องแบบเทใจให้
น่าจะ
ก็อาจจะเป็นแบบสนิทกันคุยคุยกันแบบ
แต่คู่อื่นเขาก็สนิทนะ
น่าจะเหมือนความเด็กครับ ความเด็ก
จริงหรือเปล่า
เออ
ผมว่าพวกผมสนิทที่สุดนะ
เออ
น่าจะเป็นแบบความเด็กมากกว่า เพราะว่าผมก็ยังเด็กกันอยู่
เออ
เพิ่งมีความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคอ่ะโอเคแล้วสุดท้ายเราให้แบบฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แฟนๆจะดูเราได้จากที่ไหนอะไรยังไง
ฝากตัวละครตัวเองก่อนแล้วก็ฝากเรื่องว่าแบบให้ติดตามด้วยนะ
ครับก็ฝากมาวินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ สัญญาครับว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ฝากผมนะผมชื่อเปอร์นะครับในเรื่องก็ฝากด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ เรื่อง Love Sick 2024 ครับ
Love Sick 2024 ครับ
on air วันไหน
ติดตาม on air วันที่ 14 กันยาครับ แล้วก็
กันยายน 2024 ครับ
แล้วก็ฝากติดตาม Love Sick ทุกช่องทางด้วยครับ แล้วก็เทียไฟวันครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะพี่เสิร์ช.